ไอ้ถ้ำนี่ไม่เคยถูกสำรวจมาก่อน ลองค้นในเน็ตจะไม่เจอเรื่องมันแน่
ลองเข้าไปดูกัน ทุกคนระวังนะ
นี่ ฉันว่ามีตัวอะไรในน้ำนะ
มันมีไอ้เข้ตัวยักษ์ในน้ำนี่นะโว้ย
กลางป่านรกในถ้ำมฤตยู มันกำลังจ้องมอง มันพร้อมจะขย้ำมันจะฉีกร่างคุณเป็นชิ้นๆ เตรียมหนีนรกคลั่งขีดสุดแห่งความกลัว ฝันร้ายใต้น้ำลึกจากผู้สร้าง 47 Meters Down นับถอยหลังสู่นรกขุมใหม่ ท่ามกลางความมืดมิด ไร้ความหวัง ไร้ทางหนี ไม่มีทางรอด Black Water Abyss กระชากนรกโคตรไอเค ครั้งแรกบนฟรีทีวีไทย วันเสาร์ที่ 8 เมษายน เวลา 18 นาฬิกา ทาง MONO29